ก็โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้กลับมาอยู่ในช่องของ The Nine อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ทางด้าน Eland'orr jungle นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เนี่ยช่วยกดให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจดีๆในการทำช่องให้ผมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สำหรับ Eland'orr jungle เนี่ยเป็นตัวที่ยอดฮิตมากๆนะครับในสำหรับการเล่นใน rank เนี่ยเพราะเป็นตัวที่สามารถแบก rank ได้นะครับ ผมจะอธิบาย skill ของ Eland'orr แบบเร็วที่สุดและแบบสั้นๆและเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับ ทุกครั้งที่เราพุ่งไปด้านหน้าเนี่ยเราจะทิ้งผีเสื้อไว้ตรงจุดก่อนที่เราจะพุ่งนะครับ เมื่อเราพุ่งไปปุ๊บแล้วเรากดตีเนี่ยจะเป็นการตีที่แบบเบิ้ล damage ไป2ครั้งนะแบบตีแบบ สไลด์ไปปุ๊บแล้วกดตีปุ๊บจะเป็นแบบจึ๊กๆนะครับ แล้วพอเรากดกลับมาเนี่ยมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับและถ้าเรากดตีก็จะเป็นจึ๊กๆนะครับ ส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการปล่อยผีเสื้อหมุนไปรอบตัวนะครับ ก็คือเราสามารถใช้ skill 2เนี่ย วนตามหาศัตรูอีกฝั่งได้นะครับ ส่วน ulti หรือ ultimate เนี่ยหรือถ้าไม่ตายแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็คือเป็นการผลักศัตรูไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยผีเสื้อเนี่ยไปไว้ด้านหน้านะครับ สำหรับการ combo Eland'orr เนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะคุณผู้ชม ทุกคนสามารถเล่นได้ตามจินตนาการของทุกคนเลยนะครับ ว่าจะเปิดด้วย skill 2ก่อนหรือเปล่าหรือจะเปิดด้วย skill ไหนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่จินตนาการของทุกคนเลยนะครับ สำหรับการเล่น Eland'orr ไม่มีอะไรมากเลยครับคุณผู้ชมฟาร์มครับ ฟาร์มช่วงต้นเกม พอเรามีของสักเป็นทารอนเนี่ยเราก็เล่นเลยคุณผู้ชมเพราะ Eland'orr เนี่ย คือถ้าดูจาก tier list เนี่ย Eland'orr เป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับ คือช่วงแบบ8 นาที 10 นาทีอะไรพวกเนี้ย Eland'orr จะเก่งมากๆนะครับเพราะ Eland'orr เป็นตัวที่ฟาร์มไวมากๆนะครับจังหวะนี้เซลฟิตเขา ไปฆ่าเพื่อนแล้วนะครับ แล้วเขามาแอบหลังป้อม แล้วก็ฆ่าเลยครับ1 2เอ๊ตายไปนะกลับมาที่เดิมนะฮะ ไม่ต้องกลับบ้านเองเพื่อนเดี๋ยวเราส่งกลับบ้านเองไวกว่า โอเคครับแล้วก็มาฟาร์มฟ้าต่อนะครับ skill หนึ่งครับ skill หนึ่ง skill สองครับฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเคได้ buff ฟ้าเรามาเก็บ creep หลุมต่อนะครับ เหมือนที่ผมบอก Eland'orr เล่น ฟาร์มครับฟาร์มให้รวย พอรวยปุ๊บอำนาจของเงินมันจะทำให้เราโหดนะคุณผู้ชม ครับมาเอาทางด้านหนอนชาเขียวหรือ Dark Slayer ต่อนะครับ เพราะว่าเซฟิตเขาเพิ่งตายเนาะเราก็เลยมาเอาต่อเลยโอ้ยมาหลอดมาหลอดใจเย็นเพื่อนโอเคเราได้ Dark ครับเราผลักเข้าไป โอเคเราวิบวับออกมา มวยเขาโอ้โอ้โอ้ยมวยมวย สอยมาตี creep เขาต่อนะ โอ้คุณผู้ชม ผมกดผิด ผมจะกดตี creep ที่ปุ่มด้านล่างนะครับเห็นไหมครับเวลาผมฟาร์มเนี่ยผมจะกดตีปุ่มตี creep ด้านล่างนะครับแล้วเมื่อกี้นิ้วมันไปถูก skill หนึ่งนะครับโอ้โหตายฟรีเลยไม่เป็นไร เอาใหม่ครับ ยังไม่ถือว่าเสียหายอะไรมาก โอ้ยลัมเบอร์เลือดล่อตาล่อใจมากเลย skill หนึ่งตามนะเอ้ย ulti ตามแล้ว skill หนึ่งนะครับ มวยเอาเปล่า มวยเขาไม่เอานะเรากลับมาฟาร์มต่อเหมือนเดิม คือถ้าเมื่อกี้เนี่ยผมนิ้วไม่ถูก skill หนึ่งเนี่ยก็คือรอดนะครับยังไงก็รอด100%นะครับ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ถือว่าพลาดเองที่ว่าไม่กดปุ่มตีธรรมดานะครับ โอ้ด้านบนมันจะนัวอะไรกันขนาดนั้น คือตานี้เนี่ยทางด้านของเวลิสเราเนี่ยถูกนัวเลนแบบเยอะมากนะครับ เราเอาฟ้าเสร็จแล้วเราจะไป gank เพื่อนกันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามาหลอดเขาฮึกเหิมเกินไป เพื่อนเอาเปล่าเอาเปล่าเพื่อน เล่นมันเลยเพื่อน โอเค skill ดีไปเรื่อยๆครับโอ้ยมาหลอดเขาช็อกนี่นาก็ผลักไปครับ แล้วก็ตามไล่ฆ่าเลยครับ โอเคเวเลสได้ kill ไปนะครับ คือเวเลสได้ kill ก็ดีนะคุณผู้ชมเพราะเขาได้มีเงินสู้กับมาหลอดในเลนได้ง่ายขึ้นนะครับ เราเอาป้อมบนสวนเลยคุณผู้ชม เพราะด้านล่างเขาก็นัวเหมือนกันนะ เราเอาป้อมบนสวนดีกว่า เอาบนเสร็จปุ๊บ เราจะมาเคลียร์กลางกันต่อนะครับ ก่อนจะเคลียร์กลางขอแวะเอา creep นิดนึง โอเค เอ้ยเซฟิตเอาเปล่าเซฟิตเอาเปล่า เวเลสเล่นนะเพื่อน ได้ไหม โอ้โห ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำให้เขา ต้องกลับไปรีนะครับ ให้เขาเสีย timing ในการฟาร์มนะครับ มาเคลียร์กลางต่อ เอากลางได้เปล่า โอ้โห มาหลอดมา เรากลับไปฟาร์มเลยครับ เพราะ buff แดงเราขึ้นนะ เรากลับไปฟาร์มครับ เอา buff แดงมาครับ เวลาเรายิงจะได้ slow ขึ้นด้วยนะ เวลาเรามี buff แดงเนี่ย โอเค ผมจะขึ้นเป็นทางด้านของทารอนนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยตัวแทงเขาเยอะเนาะ fighter เขาเยอะ ผมก็เลยออกทารอนมาช่วยยิงนะครับ ทำให้เราสามารถยิงแทงได้แรงขึ้นนะครับ มาหลอดเอาหรือเปล่าเพื่อน ห้าวเกินไปเปล่าบางทีอะโอเคผลักไป โอ้ยมาหลอดรอด แต่มวยน่าจะไม่รอดนะ ผมกดแข็งไว้ก่อนนะกลัวมวยเขาจะต่อยมาอีกชุดนะครับ โอเค ได้มวยมาเป็น shutdown ไปจังหวะนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกดแข็งเพราะว่าผมกลัวมวยเขาแบบจะต่อยมาเนาะ ก็เลยกดแข็งไว้ก่อน เอาชัวร์ครับ เซฟิตน่าจะตายครับ100%โอเค เราได้ kill ไปนะครับ เคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep เสร็จ เราก็จะไปเอา buff ต่อนะครับ หรือไม่ก็มาเอา dark นะครับทำให้ได้มี vanguard ในการเดินเกมนะครับ ให้เวเลสดันเลนไปนะครับ เพราะ Eland'orr สามารถเอา dark ได้เร็วมากๆนะครับ โอเคได้ dark นะครับ คือเราเป็นป่าเนี่ยเราพยายามฟาร์ม buff ของพวกเรานะครับ ฟาร์ม buff ฟ้า buff แดงจังหวะไหนเวทได้คือเวทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมเก็บ object ใน map นะครับ เพราะ object ใน map เนี่ยจะทำให้ทีมเราเนี่ยเงินฟูขึ้นนะครับทำให้เพื่อนทุกคนในทีมเราได้เงินเหมือนกันนะครับ อะไรที่มาหลอดมันจะห้าวขนาดนั้นเนี่ยพี่มาหลอด โอเคเราถมเอากลางได้เลยครับ เราอยู่กลาง4ตัวยังไงมวยเขากันบ้านไม่ได้นะครับ เพราะมวยเขาไม่ใช่ตัวกันบ้านนะครับ เล่นเปล่าเล่นเปล่า กลับมาก่อน แล้วเวท buff ฟ้าเขาเลยนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปในทุกคลิปนะครับ ถ้าเวทได้นี่คือเวทเลยนะครับ เพราะว่าป่าเขาจนเรารวยเรามีเงินนะครับ เขาเล่นยากขึ้นเราเล่นง่ายขึ้นเนาะ ทำให้เราสามารถเดินเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ โอ้โหเซฟิตเขาเหมือนจะแค้นผมคุณผู้ชมที่ผมไปเอา buff ฟ้าเขา แต่เราไม่เล่นด้วยหรอก เอ้ยหรือเพื่อนจะเอา ยิงครับยิงเปาะแปะเปาะแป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 ะไปนะยิงไปนะยิงไป ยิงไปยิงไปเรื่อยๆโอเคได้มา1 kill นะเพื่อนเราได้ไปโอเคอีกตัวหนึ่งถือว่าเป็น double kill ของลิเลียนาไปนะครับเวเลสเข้ามาเติมสวยครับจังหวะนี้ ถ้าดูการเงินเนี่ยเงินของทีมเราเนี่ยค่อนข้างนำเขามากๆเลยนะคุณผู้ชมจังหวะนี้จะไล่ข้ามมาหลอดนะครับยิงป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะโอ้โหตายอยู่ดีนะฮะ การที่ว่าเงินเรานำแล้วเราเป็น carry ฟาร์มเนี่ย เรายิงแท้งเขาแบบที่ไม่มีเงินเนี่ยเลือดไหลเป็นน้ำนะคุณผู้ชม อีกอย่าง Eland'orr เป็นตัวที่ไล่ฆ่าได้โหดมากๆนะครับคือเป็นตัวหนึ่งที่พิ้วมากๆเลยนะ ผมยกให้เป็นตัวที่พิ้วอันดับต้นๆของเกมเลย ถ้าไม่นับนาคอสนะเพราะว่านาคอสนี่คือแบบตัวโคตร OP ในการพิ้วนะครับ โอเคเซฟิตกลับบ้านเก่าไปนะ โอเคได้มังกรเล็กไปด้วย โอเคครับยอนเราได้ทางด้านของ Holy Dragon มานะ ทำให้เรามี buff ในการต่อสู้ขึ้นมาเพิ่มด้วยนะครับ โอเคได้ดาบ ขีนะครับ จังหวะนี้ครับ Eland'orr ไปครับยิงป๊อปแปะป๊อปแปะเพื่อนล้างสวยนะครับโอเคได้มา1ตัวนะครับเป็นทางด้านเอลสุ โอ้โหมาหลอดเขาโดดสวยนะแต่ว่าโอเคยังใช้ความพิ้ว Eland'orr ออกมาได้ยิงป๊อปแปะป๊อปแปะป๊อปแปะ ตายครับตายยังไงก็ตายหมดนะครับโอ้โหป๊อปแปะป๊อปแปะไปเรื่อยๆนะครับ วิบวับวิบวับจับตัวฉันไม่ได้หรอก ต้องชมเลยว่าอาดูอินล้างสวยมากนะครับจังหวะแรกที่ว่าลัมเบอร์เขา Earth Splitter เข้ามานะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถไล่ฆ่าเอลสุได้นะครับ นี่เซฟิตเอาหรือเปล่าเซฟิตเอาหรือเปล่าโอเคครับยอนได้ไปนะครับยอนลูดนะลูดอย่างเดียวนะ เอ้ยเพื่อนไม่ตีบ้านกันล่ะโอ้โหเมื่อกี้ถ้าเพื่อนตีบ้านจบแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอา3ทางก็ได้ มาแล้วเขาโดดนะโอ้โหผมกลับมาที่เงาตัวเองครับโอ้โหตายแล้วจะช็อตโยนนะเมื่อกี้ช็อตโยน <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชม เราได้แหลกบนมาแล้วก็คุ้มนะครับ ปล่อยผีเสื้อทิ้งไว้ก่อนนะครับถ้าเขาเล่นลึกเนี่ยเราก็ warp กลับไปที่ผีเสื้อนะครับ อันแน่เซฟิตจะเอาหรือเปล่าโอ้เอาหรือเปล่าเซฟิตเอาหรือเปล่า เคลียร์ creep ไปนะครับไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไรเคลียร์ creep ครับได้เงิน ฮันแน่ตรงกลางมีศพไป1ตัวนะลัมเบอร์นะครับ ตอนนี้11นาทีนะครับสกอร์7-2-7นะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม นะครับเรามาเคลียร์กลางต่อนะครับเดินเกมไปเรื่อยๆครับ พยายามดัน wave สูงไว้นะครับเพราะว่าการที่เราดัน wave สูงเนี่ยจะทำให้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจังหวะนี้เยอะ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  โอ้เรียบร้อยครับพลาดครับจังหวะนี้ถูกไถนะฮะ กะจะแบบเข้าไปวิบวับนะครับแต่ลืมไปว่าฝั่งนู้นเขาเป็นมวยนะ นะครับเรามาเซฟิตเขาอยู่ด้านล่างนะคุณผู้ชมอยู่ตรง buff ฟ้านะครับ แล้วก็ ทำ wave ไปก่อนนะครับดัน wave ให้สูงไว้นะครับ เซฟิตเขาน่าจะโอ้โอ้เซฟิตจะเอาหรอจะเอาหรอเซฟิตจะเอาหรอเฮ้ยฮัลโหลเราสองตัวนะเฮ้ย ไม่ได้เก่งหรอกไม่ได้หมาหมูด้วยแต่แค่ทีมเวิร์กอะฮัลโหล โอเคเราเอาล่างเลยครับ นะครับน่าจะจบแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ด้วยสกอร์ค่า7ตาย3 assist 10นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับคุณผู้ชมทุกท่านไว้เจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ